รามน้ำเพชร
อ่าฮะ
พรุ่งนี้ที่หัวหน้าไร่โคกนะครับผมนะก็ไปสนุกสนานแล้วก็ไปดูลิเกได้นะครับผมนะฮะแล้ววันที่4พวกเราก็อยู่ที่นั่นอีกหนึ่งคืนนะครับผมในรูปแบบรำวงย้อนยุคทั้งหมด5คณะ
ครับผม ครับ
ในงานฉลองพระบวชใหม่
นะครับผมแล้วก็ติดตามกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวในชุดต่อไปทีนี้ คุณน้องเช่นเดิมเลย
ครับขอรักคำของขึ้นมา
นะ ขอรักคำคองขึ้นมา
ขอบคุณสำหรับเงินรางวัลด้วยนะครับผมจบจากชุดนี้ปุ๊บ
ครับผมนะครับ เป็นไง
รอบหน้าจัดให้ในรูปแบบร่วมสมัยแน่นอน
โอ้โหโอเคครับผมนะ
นะครับสัญญากันเลยแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะครับ
สลับสับเปลี่ยนกันไปเดี๋ยวรอบนี้ขอจัดในรูปแบบย้อนยุคอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันครับผมนะฮะในจังหวะตะลุงกันก่อน
ฟังข่าวทิดแก้ว
ฟังข่าวทิดแก้วครับ
ครับผมอ่ะจัดให้กันเลยนะ
นะฮะเขาว่า ได้ข่าวว่าลำดวนจะแต่งงานแล้ว
จริงเหรอ
ไอ้แก้วเขาบอกมา
โอ้โห
แม่เสียดาย
ไอ้แก้วร้องไห้
วันที่10 นะครับอยู่ร้านแสงตะวันนะครับผมแล้วก็วันที่11นะอยู่โรงเรียนหนองควงนะครับเขาย้อยเลยนะฮะแล้วก็12ในรูปแบบรถแห่นะอยู่ที่ยางชุมนะครับแล้วก็วันที่14ครับผมอยู่ที่หุบกระพงชะอำเลยนะครับผมแล้วก็
ครับผม หน้างานอุปสมบทครับ
งานอุปสมบทใช่ไหมนะครับผมฮะ ไม่ใช่ลูกพี่ก็ไม่ใช่ พี่นี่มั่วนะเนี่ย งานทำบุญบ้าน
อ๋อครับผม
นะครับผมวันที่14หุบกระพงนะครับผมแล้วก็วันที่16ครับผมอยู่ร้านแสงตะวันเพชรบุรีครับผมต่อเนื่องกันเลยวันที่17นะครับอยู่ยางน้ำกัดใต้นะครับ น้อง
เดี๋ยวก็ช่วงนี้ให้น้องๆพักเหนื่อยกันสักครู่หนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวค่อยมาสนานกันใหม่สำหรับของพี่น้องมิตรรักแฟนวงทุกท่าน
ครับผม
ยังหนาตา
มายิ้มล้อเล่นจนเป็นลมคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมโดน สิ่งเงินของเนื้อทอนไม่พอดิ้นรน จนใคร
เอ้าจัดให้นะน้องชายรูปหล่อนะครับผมนะ
มองมองตาวันก้าวราชสามองมองน้องไม่นานสักตาวันวานจะใส่หัวใจ จะอยู่อีกนานเพื่อเอาอะไร จะครองโสดความเศร้าให้เล่าใจไว้ก่อนใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แก้เกินกา มันเรือถึงเกิน ใครจะมาเมียงมองและไม่ตาในวัยชราย่อนยา แต่งงานเธอน้อง อย่ามัวแต่มองหน้าตา เที่ยวตายไปยมบาลแล้วไม่สงสารเอาขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอเธอน้องมาแต่งงานกัน จ้า เจอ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  ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเพื่อเอาอะไร จะครองโสดความเศร้าให้เล่าใจไว้คอยใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แค่เกินกา มันเรื่องถึงเกินอา ใครจะมาเมียงมองและไม่ตาในวัยชราหย่อนยา แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองชาป่า เที่ยวไปไปยมมา เจอเจอ เงาลาฟ้ามนเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป เจอเจอเจอ ดวงจันทร์คืนระเรียงดาวเธอใช่ไหมจ้า ขอเอาละว่าตามาขอ เดินมาด้านหัวล้อ นี่แหละน้องผู้หญิงหน้าเธอ ไม่ก็ตาจนเกมรักเราไม่เคยสั่นเหลือเธอ รักเธอเดี๋ยวนี้เขาสูงเหมือนเดิมก็ต้องเธอแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปขอ โอ้คนใจร้ายดอกรักให้ใจคิดมา ใจเอ้ยใจแทบคลั่งขาดความดังน้องนางไม่รอ เมื่อคนไม่โสดเพราะพี่คนจนโอสอ รักเธอต้องเงินมาแสนแดดนอรักที่ไม่ดอกก็ธรรมดาโอ้น่าไม่อาย สิ้นละทาง เยียบพี่รักเธอแท้แท้ เจอนั้นที่โคแท้ อกเป็นแพ้รักแท้กับกลาย ใจเดินแค่นี้กี่เป็น รักพี่น้องไม่เป็นทุน เพราะพี่นี่มีแต่เพียงร่างกายไม่ได้เสียได้รักกับพายโอ้ไม่ โอ้คนใจร้ายดอกรักให้ใจคิดว่า ใจเอ้ยใจแทบคลั่งขาดความดังน้องนางไม่รอ ตั้งแต่ถนนไม่โซน้องคิดเสียว่าเอา บุญ ดวงใจได้โปรดจำพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตา จนชีพ
พี่สาวสักหน่อย
อะไรนะ
โยกโชว์พี่สาวสักหน่อย
ของเขา เริ่มหัวเซฟเริ่มหัวเซฟ
ลืมไปแล้ว
พูดแล้วพูดแล้ว พูดแล้วจ้า เออ จ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องคองจ้าน้องคองเท่าไรเอ่ยท้องฟ้า
20 ครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับมีโปรโมชั่นครับผมใครซื้อ2ฝาแถมให้1ฝาครับเฮ้ยเชิญเชิญ
อยากกินนมของดิฉันแต่ตังค์ไม่มีเราใส่ชอบอยากกินมันมาแล้วนอนเราของว่าเราของกินตลอด งงดิ มันมาแล้วดีว่าดีกินดีไม่ค่าชุบ
ครั้นละก็ถึงยามแลงจะพาน้องแต่งตัวแดง ขอบคุณนะครับสำหรับเครื่องดื่มด้วยเนาะ นะฮะจากคุณพี่มาลีสุดสวยด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ก็ที่มองก็ไปชายแดนจังหารักไกลแฟนอย่ามอง2 ปีกลับมา
อยากมี อยากมองชาวบ้าน ยังเธอจริงๆที่ฉัน ยุ่งยุ่งขอให้คุณยินตา ว่าเป็นอย่างว่า เราไม่มี เป็นมา จริง ฉันชอบเป็นเรื่องสลาเสรี นี่ต้องมันจะลงไปสลายวันนี้ฉันไม่ของพี่ ถึงได้กล้าชมฉันไม่ของพี่ถึงได้กล้า ชม
แล้วก็ไปกับผมสำหรับในชุดนี้นะครับผมนะ
ไม่อยากนุ่งสั้นเลย
ทำไมเหรอ
มันติด
กินเยอะกันวันนี้
นั่งมอเตอร์ไซค์หัวฟัง เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาก็ปากตะไกลจะมาเลยคนเพชรเล ทำไมนิยมเลยว่ายัง ไม่เกี่ยวกับน้องมีฉันหุ่นแก่ หัวมา ดูกันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อยากมีแต่ อยากมองเรื่องของชาวบ้าน อยากได้แค่นี้ก็พอแค่อยากได้แค่นี้ก็เป็นแฟนจะบ่าวชายแดนกัมพูชา
สิริรัตน์ไปรับเงินรางวัลหน่อยนะ
มองช้าพอช้าพอช้าที่บอกไอ้ที่ไหนแล้วแกเรา ความยังสีขาวเงาจัง หมดเลี้ยวเลี้ยว ไม่รู้คอยนะแล้วพักปีเอาทะเล ไม่อาจจะใช้การคุย ให้เราดูอยากหาดูกันไม่ได้ มาทะเลละเจ้ามาสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันพง วันนี้อย่าแล้วแกเรา ผมยังสีขาวเขาช่าง หมดเรี่ยวแรงเฝ้า เราคอยนักพันไปเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การ เราตัวยังหาดูกันไม่ได้
เรื่องกับพี่ วันสดเจอมีน้อง ใจ ที่น้อง
All right, you ready?
Street Fighter 6.